I'm a fucking crazy shit.
เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Big Hunter พรานป่าล่าสัตว์ดึกดำบรรพ์กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับใน part ที่แล้วนี่ เราก็ได้ทำการเข้าต่อสู้กับฝูงค้างคาวกระหายเลือดกันไปแล้วใช่ไหมใน part นี้เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้นี่พี่มีชุดใหม่ เพราะว่าพี่ทำการอัดคลิปไปแล้วแต่ว่าไฟล์มันพัง เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น ก่อนอื่นเลยก็คือพี่ทำการปลดล็อกชุดแมวเหมียวชุดนี้มาได้ Cat Warrior ทำให้รองเท้าของเรานั้นวิ่งไวขึ้น 15% เป็นการโดดเหย่งๆแบบนี้ แล้วก็อาวุธใหม่ที่พี่ทำการปลดล็อกมาก็จะเป็นนี่เลยหอกยาวครับผมได้มาจากการเปิดกล่อง แล้วก็พี่ทำการซื้อลูกมะพร้าวอันนี้มาใช้งาน นี่มะพร้าว3ลูก แล้วก็ยังทำการปลดล็อกชุดนี้มาแล้วนะ ชุดนักรบ Warrior อาวุธทุกชนิดโจมตีแรงขึ้น 20% แล้วก็มีชุดนี้กันด้วย ชุดนักรบ Terror Bird ได้จากการต่อสู้กับเจ้านกวันที่ 100 อัดไปแล้วแต่ไฟล์มันพังให้ตายเถอะ เห็นไหมทุกคน พี่ทำการสู้กับเจ้าแรดวันที่ 100 แล้วก็เจ้านกวันที่ 100 ไปแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันโหดขนาดไหน วันที่ 100 แม่เล่นไปแล้วนะไฟล์พังต้องมาเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่ง คงไม่จำเป็นต้องเอาชนะมันให้เห็นใช่ไหมก็จะเป็นการสู้กับเจ้าแรดกำจัด จุดอ่อนของมันให้หมด นี่ก็ไม่ได้ยากอะไรอย่างที่คิดก็ค่อยๆปาเจ้าแรดไปเรื่อยๆ วันสุดท้ายก็จะเป็นเมื่อเราสามารถเอาชนะเจ้าแรดได้ พวกมันก็ได้ออกจากดินแดนแห่งนี้ไป และหัวหน้าที่กล้าหาญอย่างเราก็ได้หมวกอันนี้มา และเราก็ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขท่ามกลางดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ หลังจากนั้นพี่ก็ทำการต่อสู้กับเจ้านกตัวนี้ในวันที่ 100 เป็นเจ้านก Terror Bird ที่บอกเลยว่าแทบมองไม่เห็นหัว แต่พี่ก็สามารถเอาชนะเจ้าตัวนี้มาได้แล้วนะ แม่ขนาดตัวใหญ่แบบนี้ แม้ว่าเราจะสามารถเอาชนะเจ้านกพวกนั้นได้ แต่หมู่บ้านของเราก็พังยับ เราก็เลยเริ่มที่จะไปสร้างบ้านอยู่บนต้นไม้นะครับผม และกะโหลกหัวของเจ้านกตัวนี้มีความแข็งแกร่งมาก เราก็เลยนำมาทำเป็นหมวกให้กับหัวหน้าเผ่าอย่างเรา เป็นที่มาของชุดเมื่อกี้ แล้วก็ทำการสู้กับเจ้าค้างคาวนะครับ วันที่ 16 จนถึงวันที่ 30 เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็เล่นต่อให้ดูแล้วกันนะ แต่ก่อนอื่น เดี๋ยวเรามาทำการเปิดหาอาวุธเพิ่มเติมแล้วกันนะ แล้วก็ชุดใหม่ๆ เฮ้ยชึบ โอ้โห นี่มันชุดจากัวได้ชุดจากัวมาแล้วอย่างนั้นล่ะ มีรองเท้าแล้วด้วยนะเฮ้ยขาดก็แต่หัว อุ้ยนี่มันรองเท้าฟางแม่แบบสั้นๆ จัดไปเลยเพื่อนฟราบอุ้ย double spear เฮ้ยเอาเรื่องอยู่เริ่มมาก็ได้อาวุธเฮ้ยแต่อยากได้หอก3อัน เฮ้ยชึบโอ้โห double shuriken มะพร้าวลูกเดียว ก็ยังมา Triple Stone ก้อนหิน3ก้อน เดี๋ยวเราจะใช้อาวุธหอกยาวให้ทุกคนได้เห็นกับการล่าค้างคาววันที่ 30 ละกันนะ วันที่ 31 สิเพื่อน ไป มาชุดของเจ้า นี่เจ้าแมวเฮ้ยจะเป็นการโดดแบบนี้ พลังหอกยาว ล่าค้างคาวได้ยอดเยี่ยม แม่แต่ปายากนิดหนึ่ง ต้องปาให้โดนหัวถึงจะโจมตีแรงครับผม ไม่งั้นนี่ค่อนข้างจะเบานะครับ เฮ้ยด่านนี้เป็นด่านที่เราจะต้องแม่ล่าค้างคาวด้วยเวลาที่จำกัด หอกยาวก็อาจจะไม่เหมาะ แม่เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องใช้อาวุธที่ยิงกระจายกระจายนิดหนึ่ง จำนวนค้างคาวมันเยอะซะด้วย แม่กว่าจะฆ่าตายหมดเฮ้ย มา เหลือเวลา9วิ8วิไหวไหมเพื่อน เฮ้ย แล้วปลาก็ไม่ค่อยจะโดนโอ้โหเหลือ3ตัวเราควรใช้เป็นนี่ slingshot เจ้าพวกค้างคาวเนี่ยผมปั๊บปั๊บ แม่ยังไงก็โดน ถือว่าเป็นอาวุธที่ นี่ยิงยิงถอยถอยได้สบายโอ้โห มาดิเพื่อน <laughs> เดี๋ยวพวกแกก็ตายหมด โดนเรื่อยๆจึ๊บจึ๊บ แต่ว่าเวลาค่อนข้างจะน้อยเราก็ต้องเน้นยิงให้โดนนิดหนึ่งนะนี่นี่นี่ตายครับผมเรียบร้อยไอตัวเล็กอะไรจะมาสู้ slingshot ตอนนี้ไม่มีหรอกนะวันที่32นี่เจอฝูงค้างคาวกันอีก ถ้าเจอแบบค้างคาวตัวใหญ่นี่เดี๋ยวจะใช้หอกยาวให้ดู มาฟาบฟาบฟาบแม่จะบอกว่าประวัติชุดแมวเหมียวนี่ก็เป็นชุดที่สร้างขึ้นมาเพราะว่าที่เก็บอาหารของเรานั้นโดนพวกหนูมาแทะกินเราก็เลยสร้างชุดแมวมาเพื่อไว้สำหรับการจับเจ้าหนูแม่เป็นไงประวัติฟังดูดีไหม <laughs> เอาละตัวสุดท้ายอุ้ยมันจะมาล่อเรา ตายซะเถอะวันที่33โอ้โหยังคงเจอกับฝูงค้างคาวฝูงใหญ่เหมือนเดิม แต่อย่ามาดูถูก slingshot ของเรา แม่ยังคงดีอยู่ <laughs> นี่ยิงกระจายฟิวฟิวฟิวไม่ปล่อยโอกาสให้มันสวนคืน มาดิโดนทุกตัวโดนทุกเม็ด <laughs> จะตายหมดหรือยังอุ้ย จะโจมตี เฮ้ยเหลือน้อยๆก็ต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่ง นั่นแหละเฮ้ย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  ปลิวมีฝูงใหญ่กับฝูงนี้ไหมเนี่ยเดี๋ยวพามาดูอีกอาวุธหนึ่งที่พี่ทำการซื้อมาประมาณ 15,000 นี่มะพร้าว3ลูกมาละเพื่อนมะพร้าว3ลูกโจมตีฝูงค้างคาวขนาดกลาง เฮ้ยอ่ะอุ้ยเฮ้ยโบโบโบ โดนที3ลูกนี่สิ้นใจแน่นอน มาเพื่อนมาเพื่อน เฮ้ยโอ้โห มันบินว่องไวเราก็ต้องระวังในการสู้นิดนึง ตัวสุดท้ายโอ้โหจุกเลย2ลูกวันที่35ค้างคาวขนาดกลางเหมือนเดิมนี่เดี๋ยวจะใช้หอกยาวให้ดูบ้างครับผมว้าวปลาย้อยๆมันจะได้เข้ามาโดน <laughs> นี่เฮ้ยจะโจมตี มันมีจังหวะในการจู่โจมเราอยู่นี่แน่ กี่ตัววะเนี่ยอุ้ย เมื่อกี้เหมือนจะจู่โจมพอดีเลยนะโชคดีปลาสกัดได้ทัน มา2ตัว เฮ้ยเฮ้ย โดนเต็มเต็มเต็มเฮ้ยเริ่มจะแม่นนะเนี่ยวันที่36เริ่มจะอวบอ้วนอโชโอ้โห ไปแอบกินคนในหมู่บ้านเรามาหรือเปล่า มันชอบแบ่งเป็น2กลุ่ม แม่เพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง มันจะมีตัวหนึ่งนี่คอยหลอกล่อแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคอยโจมตี ระวังเพื่อน นี่แน่นี่ไงโจมตี ต้องรีบตัดกำลังพวกมัน ให้เหลืออยู่กลุ่มเดียวครับผม มาแยกกลุ่มอย่างนั้นเหรอนี่ดูสิเห็นไหมมันจะบินแยกๆกันอยู่ค่อนข้างกระจายกันนิดหนึ่งนี่ ตัวสุดท้าย ไม่โดนไม่โดนอุ๊ย อย่าพึ่งเพื่อนอุ๊ยอันตรายมาก เฮ้ยมันจะโจมตีเรา เฮ้ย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  นั่นไงโอ้โหไม่ได้ตีมันนานนี่โดนเลยนะเฮ้ยชึบปิดฉากมันเลยละกันไม่เสียเวลาวันที่37มาละเพื่อนทุเรียนหนาม ที่เพิ่มพลัง damage เข้ามา180 180นี่โบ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  โคตรจุกเลยเพื่อน แม่พลังทุเรียนโอ้ยตายเหลืออยู่กลุ่มเดียว นี่โจะโจะโดนอยู่โดนอยู่ ตัวสุดท้ายโอ้ย พลังทุเรียนหนามสอยพวกค้างคาวหอกยาวแล้วก็ลุย นี่เจอกับเจ้าค้างคาวยักษ์ จุดอ่อนโดนไป2จุด คราวนี้ฉันจะสอยค้างคาวอย่างแกเอง เฮ้ยโอ้ระวังนี่แน่เสียบ บินเร็วบินเร็วแต่ตัวใหญ่ เป็นเป้าที่ใหญ่มาก โดนโดน แก จงตายซะเจ้าค้างคาวยักษ์เฮ้ยระวังเฮ้ย นี่ สอยสอยเฮ้ยระวังเพื่อนปักเข้าจมูกวันที่39อุ้ยมาพร้อมกับลูกน้องจำนวนเยอะรวดเร็วว่องไวกันไปหมด นี่อุ้ยนี่ไง มาแล้วจ้า พลังชูริเคนจึ๊กจึ๊กจึ๊ก อย่าลืมสอยเจ้าพวกตัวเล็กตัวน้อยด้วย นี่ชูริเคนที่แข็งแกร่ง โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอ้พวกค้างคาวมาฟึบฟึบฟึบเรียบร้อยค้างคาวตัวใหญ่ไปก่อน เฮ้ยค้างคาวตัวเล็กกำลังตามไป พวกแกต้องกลายเป็นศพให้หมด ฟิวฟิว ฉันจะค่อยๆสอยพวกแกเอง มา เหลือ3ตัวใช่ไหม3ชีวิตอุ้ย <laughs> ระวัง ทิ้งระยะห่างให้พวกมันด้วย เหลือ2ชีวิต เร็ว เฮ้ยโอ้โหเกือบโดน แม่ไอ้พวกนี้ มันจะเอาเราให้ได้ เฮ้ยอย่าพึ่งตัวสุดท้ายเรียบร้อยบอกเลยว่าสู้ยากวันที่40นี่เจอแบบนี้อีกแล้ว ค้างคาวแบบฝูงใหญ่จริงๆมาโอ้ยนี่จะมากัด เข้ามาใกล้เกินไปหรือเปล่า ไอ้ฝูงค้างคาวพวกนี้ จุดอ่อนเหลือตรงท้อง เดี๋ยวเอ้ย ขอเริ่มสอยพวกตัวเล็ก นี่เข้าหน้าเข้าหน้า ฟิวฟิว เฮ้ยจุดอ่อนตรงท้อง ไอตัวเล็กนี่ชอบมาปกป้องตัวใหญ่จริงๆสมกับเป็นลูกน้องของมัน หรือเป็นลูกของมันก็ไม่รู้ โดน จุดอ่อนเมื่อไหร่จะโดนก็ไม่รู้โอ้ย ฟิวฟิว แม่ไอตัวใหญ่นี่ใกล้จะตายแล้วมั้งขาดแค่โดนจุดอ่อน ตัวเล็กก็ใกล้แล้ว โอ้ยเอาดิเอาดีเอาดี จุดอ่อนมันเรียบร้อยหงายท้องรีบสอยมัน เฮ้ยสมกับเป็นหัวหน้าเผ่ารับมือได้ดีจริงๆวันที่41คราวนี้นี่เหมาะกับการใช้อาวุธกระจุยกระจาย เป็นด่านที่แม่ให้เวลาเรามาอีกแล้วนะ อุ้ยอุ้ยยังกับฝูงยุงยังไง ไอ้พวกแมลงจ้อย <laughs> เฮ้ยตัวสุดท้าย ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า อย่าประมาทอย่าประมาท ขอให้โดนมัน เอ้ย โดนยากเหลือเกินเหมือนเดิมถ้าเป็นด่านนี้แนะนำเป็น slingshot แล้วก็ยิงไปเลยเพื่อน เดี๋ยวก็ชนะ โบะโบะโบะ นี่แทบไม่ต้องขยับเคลื่อนที่อย่างที่บอก ดูเลือดของมันสิ แป๊บแป๊บมันก็เหลือ500เหลือ400ครับผม แล้วก็ตอนมันเหลือน้อยๆนี่แนะนำว่าถ้ายิงไม่โดนเราจำเป็นต้องเริ่มถอยกันบ้างแล้วโอ้ยตายแล้วล่ะกระจอกชะมัดวันที่43มา อุ้ยฝูงเดิมๆนี่โจ๊ะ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  ดูสิว่าจะเหลือเวลาอีกกี่นาทีครับผมเอ้ยไม่ใช่กี่วิ นี่เฮ้ย damage สุดยอด วิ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  เฮ้ยบางครั้งก็มาให้เราจ่อขนาดนี้เลยนะ พวกแกนี่ไม่กลัวอะไรเลยจริงๆนี่ฝูงค้างคาว เฮ้ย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 โอ้โหบินว่อนโอ้ยโอ้โหจะตายอยู่แล้วแม่โจมตีด้านบนแล้วก็เหลือเวลา20วิ เอาเรียบร้อยจบไปอีกหนึ่งวันลองใช้ขวานกันบ้างดีไหมนี่ขวานแรงๆอุ้ยทีเดียว200กว่า โดนไปทีนี่อุ้ยลงไปตายกันเลยทีเดียว โอ้ย อุ้ยดูสิ มันก็แรงเอาเรื่องอยู่ นี่แน่แถมอาวุธขวานเป็นอาวุธที่ค่อนข้างจะแม่ขนาดใหญ่โตครับผมก็เลยโดนแบบพวกนี้ค่อนข้างจะง่าย มาปากเข้าไปดีโอ้โหเอาเรื่องนะเนี่ยขวานเทพวันที่45เอาละ ไปก่อนหนึ่งตัว แล้วก็อีกตัวหรือเปล่ายัง ไม่ยอมตายนี่โดนไปอีกหนึ่งตัวเอาละตัวสุดท้าย ในที่สุดมันก็ตายเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับใน part นี้ถ้าคลิปก่อนนี่ไฟล์ไม่พังนี่ เราคงไม่เหนื่อยขนาดนี้นะอันนี้นี่อัดต่อจากคลิปที่แล้วประมาณตอนนี้นี่เกือบ2 ชั่วโมงยังไงนะครับผมฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋กันด้วยนะไว้เดี๋ยวคราวหน้าเราอาจจะเห็นเจ้าค้างคาวที่ตัวใหญ่ยักษ์มากกว่านี้หรือไม่ก็อาจจะเจอกับเจ้าเสือเขี้ยวดาบที่เป็นร่างยักษ์ยักษ์อาจจะได้เห็นเนื้อเรื่องของเจ้าเสือเขี้ยวดาบตอนจบกันต่อยังไงก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับผมสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ